สวัสดีครับ คลิปนี้มาอยู่กับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้าสี่ กับหน่วยที่สองของเราอาจารย์ปอนสายจกครับ อาจารย์ปอนกำลังจะจกคลองไส้ไก่ครับ เพราะเมื่อกี้เพิ่ง clearing พื้นที่ตรงนี้ครับผมเนาะรีบ clearing ครับผมคันเล็กเข้าไม่ได้ครับติด ต้องใช้คันใหญ่เข้าไปเคลียร์พื้นที่ครับเพราะว่าดินมันเละมากครับเนาะดินน่วมมาแล้วก็ดินอ่อนมากครับ ดินชุ่มน้ำมาข้างบนเนี่ย อาจารย์ไม้ก็ พยายามขมักเขม้นเพื่อที่จะอ่ะฮะดึง slope ตรงนั้นก่อนครับผมบ่อนั้นเพราะว่าฝนก็เริ่มมา ฝนเริ่มลงเม็ดก็ต้องรีบครับผม เพราะว่าเมื่อวานก็จมไปแล้วนะฮะ จมมิดด้ามไปแล้วเมื่อวานตรงนี้เมื่อเย็นเมื่อวานเอาเกือบตัวไม่รอดครับผมเนาะ ดีที่ยังอยู่หลายคันเมื่อวานก็ช่วยกันหลายคนเนาะ ก็เลยว่า พื้นที่ตรงนี้เนี่ยโอ้โหปัญหาครับหน้างานของเราเนี่ยสุดยอดเลยครับ ดินมันแบบน่วมมากครับผมต้องเป็นดินเหนียวนะครับเละตุ้มเป๊ะครับ ก็ของเราวันนี้ก็คืออาจารย์ไม้สายลูกก็จะ clearing ตรงนี้นิดนึงครับผมเนาะดึงดินในรอบคันเพื่อจะปั้นเป็นอ่าตรงนี้ เป็นคันสระครับผมเนาะเพื่อความสวยงาม แล้วก็เป็น berm มันต้องมี berm ครับผมเนาะจากคันสระไปมี berm เนี้ยตรงนั้นยังไม่ได้ทำเลยอาจารย์ไม้ก็ต้องไปจัดการครับ นี่จะได้มีประสบการณ์ติดมั่งอะไรมั่งนะจะได้รู้ ว่ารถแมคโครติดทำยังไงถึงจะไม่ติด ป้องกันยังไงถึงจะไม่ติดจะได้รู้ว่าตัวเองต้องอยู่ยังไงถึงไม่ติดถึงทำงานต่อไปได้ครับ ประสบการณ์ล้วนๆครับผมเนาะสอนให้คนรู้ครับเนาะ ก็วันนี้ของพวกเราก็มาขุดคลองไส้ไก่กันครับผมเนาะ กับบ่อที่หนึ่งเชื่อมบ่อที่สองครับ ทางนู้นก็จากบ่อที่สองของพวกเราก็ขุดออกไปได้ประมาณสิบเมตรแล้วฮะขุดจะออกจากปากบ่อครับนี่ คลองไส้ไก่เนาะ มาให้ดูครับ วันนี้โอ้โหดินเนี่ยสภาพพื้นที่ครับ เดินแบบทรมานสุดๆครับผม นี่ฮะ จากบ่อตรงนี้ครับผมเนี่ยเรา clearing ไม่ได้เลยตรงเนี้ย ต้องรอแห้งครับน่าจะได้กลับมาทำเพราะงั้นไม่ได้ครับถ้ารอแห้งฝนแห้งแล้วถึงมาทำได้ครับดึง ดึงให้เป็นเบิร์มครับผมเนาะถึงเป็นเบิร์มนิดนึงครับตรงนี้แต่ทำยังไม่ได้เลย เนี่ยเบิร์มครับผมเนาะ พยายามทำตรงนั้นก่อนตรงไหนทำได้ทำไปก่อนครับ ตรงไหนรูปได้รูปครับตรงไหนรูปไม่ได้ก็ไม่ต้องรูปครับผม ก็ถือว่างาน ของพวกเรา ทรหดครับกับทำงานหน้าฝนเนาะ อันนี้ก็เริ่มลงเม็ดเปาะเปาะแปะแปะแล้วครับเนาะ เนี่ยบ่อนี้เป็นน้ำซับครับเริ่มสีเขียวแล้วครับผมว่า น้ำเริ่มออกมาฮะเป็นสีเขียวเริ่มเมื่อวานก็สียังขุ่นๆอยู่ วันนี้ก็ค่อยกระเถิบเป็นสีเขียวครับผม เพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ดินดานครับผมมันจะเป็นดินดินเหนียวเลยฮะดินเหนียวกรวดครับ แล้วก็สีมันเลยออกมารูปนี้ฮะเนี่ยสีสวยครับสีเขียวนี่สวยครับผมเนาะ เนี่ยให้ดูกองไส้ไก่ที่เปิดออกไปแล้ว แล้วก็มาเปิดเมื่อกี้มา clearing บ่อนี้มา clearing ตรงนี้คันดินตรงกลางแล้วก็ อ่าเปิดคลองไส้ไก่ออก เปิดคลองไส้ไก่ออกไปครับผม คลองไส้ไก่ก็จะออกจากบ่อตรงนี้ตรงนี้ผมแวบครับนี่มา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 นี่นี่ฮะนี่ฮะยาวไปนู่นครับผม แล้วก็เข้าไปบ่อนู่นครับผมเนาะ ก็เป็นนั้นว่าจบครับผมคลองไส้ไก่ของพวกเรา น่าจะจบแค่นี้แหละฮะ งานก็น่าจะ บายๆน่าจะจบครับผมเพราะว่าคลองไส้ไก่ขุดไม่ยากครับกับฝีมืออาจารย์ปอนครับ อาจารย์ปอนนี่มีปีกนะฮะ ใส่ปีกแล้วครับ ไม่ใช่โมเดลนะครับเป็นปีก ปีกแมคโครครับเรียกว่าปีกที่ใส่กับ นะฮะที่ใส่กับ ปุ้งกีครับพวกเราทำกันเอง หักแล้วหักอีกครับปีกนี่ฮะปีกหักแล้วอีกพวกเราทำเรียนรู้กันมาหลายๆวันหลายๆเดือนครับการทำงาน องศาไม่ได้มั่ง ดึงไม่เป็นมั่งครับปีกหักครับผม บางคนก็ขับไม่เป็นก็ทำให้ปีกหักได้ฮะ แต่อาจารย์ปอนฝีมือแล้วนี่ฮะ มือนิ่งแล้วครับผมมือนิ่งแล้วหรือว่านิ่งแล้วนิ่งแล้ว ฟีดครับนี่ฮะแต่ก่อนถ้าดึงไม่เป็นก็เป็นขยักเป็นเป็นขยักได้ครับ แต่ว่าถ้าดึงเป็นแล้วก็จะสวยงามครับ เนี่ย งานของพวกเราก็ วันนี้จบแน่นอนครับช่วงบ่ายๆพวกเราก็ได้ทำการย้ายไปที่ สองชั้นครับบ้านน่าจะเป็นบ้าน อะไรฮะเนาะบ้านสมบูรณ์เนี่ย วัดป่าสมบูรณ์เนี่ยครับผมที่ผมไปเห็นมาวันนั้นเนาะไปดูแปลงก็ สวยงามมากครับผม สัดส่วนอยู่สามต่อสองครับวันนี้ก็น่าจะได้รวมพลกันปักครับเพราะว่าเห็นว่าเจ้าหน้าที่ไม่ว่างกัน พวกเราหจกทำได้ทุกอย่างครับ เพื่อให้งานมันเดินได้ครับเพราะว่าช่วงนี้ที่รีบเร่งกันมากๆก็เรื่องของฝนฟ้าอากาศนี่แหละครับเพราะว่าเราทำงานแล้ว มันบี้กับฝนเรื่องฝนเรื่อง นี่ครับบรรยากาศของ งานแล้วก็เรื่องฝนครับเพราะเรายังมีภารกิจอีกมากมายที่ต้อง ต้องทำต่อไปครับมีหลายแปลงที่เราเราอยู่เนาะ ก็ต้องคิดถึงแปลงหลังๆว่าจะรวมมารูปไหน ถ้าถึงอย่างพูดว่า ตอนจะออกมันเห็นว่าต้องโดนตาเนาะถ้าเขมรก็เรียกว่าโดนตาครับเนาะ โดนตาหรือว่าเบนทมเบนตุ้ยอะไรเงี้ยครับมันก็จะ ทำให้เราทำงานยากครับฝนมันจะเป็นก็ช่วงระยะเวลาที่ฝนพรำตลอดเวลาแล้วก็มันอิ่มตัวกันนี่ครับผมเนาะ เรื่องของ พื้นที่ก็จะอิ่มตัวเรื่องของเราจะขุดยากครับ แต่ถ้าไปเจอดินเหนียวมันว่าขุดได้ทั้งปีครับผมแต่ว่าเรื่องของนี่ฮะการโยนดินขึ้นมามันก็จะผสมน้ำขึ้นมาด้วยครับฝนก็ตกทุกวันมันก็จะแต่งคันแต่ง slope ยากครับ นี่ฮะ แต่ถ้าอย่างนี้ดูครับอย่างนี้ครับสวยงามไหมครับผมเนาะคือว่าสวยงามครับผมเนี่ยอย่างนี้แต่งได้ถือว่าสะอาดสะอ้านครับสวยงามครับผมดูดีดูมีมิติครับผมเนาะ ในการทำโคกหนองนาครับพวกเรา ในพื้นที่ของท่านก็พวกเราทำให้ได้ไม่สูงครับเราทำเป็นว่าให้พื้นที่อ่าเรียกว่าคันครับ คันปั้นนี่ต่ำครับโคกโคกต่ำครับ ถือว่าดีครับผมเนาะพอเราทำงานมาหลายพื้นที่ครับอย่างฝั่งสุรินทร์นี่คือไม่ยอมครับผมเนาะ ไม่ยอมให้เอาดินออกจากพื้นที่เลย อ่าแล้วแต่ แล้วแต่ผู้บริหารแล้วแต่ตำบลแล้วแต่อำเภอแล้วกันเนาะ แล้วแต่นปตจะว่ากันไปแต่พวกเราเนี่ยได้หมดเลยครับ ไม่มีปัญหา วันนี้เลยก็มาเล่าสู่กันฟังเรื่องของการทำคลองไส้ไก่แล้วก็มาดูผลงานของพวกเรา ติดตามผลงานของพวกเรากับ สุรัตน์ขุดโคกตรงนะฮะนี่ฮะ ดูฝีมือการวาง ปุ้งกีครับการดึงปุ้งกีครับการ control รถ จะนิ่งครับผมอาจารย์ปอนจะนิ่งกึบเลยครับ น้องจะเป็นคนอืดครับ เสมอครับไม่มีว่ากันเร่งเพิ่มเร่งอะไรฮะ จะโยนดินหรือว่าตักดินก็คือ ความเร็วเท่ากันหมด รถมันก็เดินนิ่งครับนะ รถเดินนิ่งมากเลย นะ น่าจะไม่มีปัญหาครับเรื่องคลองไส้ไก่เพราะเราขุดมา ทุกบ่อต้องมีคลองไส้ไก่ครับแต่ผมอยากให้ใส่ปีกเนี่ยผมเนาะถ้าใส่ปีกแล้วมันดูสวยงามนะ แต่อาจารย์เจตเนี่ยไม่ชอบใส่เพราะว่าเกะกะนะ แต่อาจารย์พรบอกว่าใส่แล้วดูสวยงามครับ มีความเรียบครับผมนะดึงสบายครับ ดึงปื๊ดครับผมเนาะแต่งข้างบนนะดึงข้างล่างก่อนครับแล้วก็มาใช้ข้างบนดึงรีดทางเดียวปุ๊บเสร็จเลยฮะ นี่ฮะ วันนี้พวกเราก็จะไปปักแปลงกันที่สองชั้นครับ อาจารย์หน้าที่ก็ไม่ว่างครับหลายคน ว่าจะให้ช่วยอาจารย์ไม้อาจารย์ปลั๊กเนี่ยนะครับไปช่วยกันปัก พวกเราหจกพวกเราทำแล้วฮะทำได้ทุกอย่างนะครับผม เพื่อจะให้งานเดินไปอย่างรวดเร็ว ไม่ติดขัดปัญหาตรงไหนมีอะไรก็แก้ไขเอาครับผมเพราะว่าพวกเราต้อง อ่าเดินหน้าต่อไปเรามีอีกหลายแปลงที่จะทำงานนี้ ดูเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี ครับอุ้มครั้งหนึ่งครับผมเนาะ ดินอย่างนี้เราขุดสบายครับไม่แข็งกันเนาะ บางแปลงในขุดคลองไส้ไก่เจอ ดินดานครับดึงปื๊ดปื๊ดก็ดึงจนว่ารถโยกครับ แต่แปลงนี้สบายมากครับดินน่วมปื๊ดปื๊ดครับดินเหนียวดินน่วมครับ เหนียวไม่ดานคือว่าเหนียวไม่ดานถ้าเหนียวนี้เหนียวสบาย เหนียวขุดง่ายเหนียวไม่ดาน เราทำให้ control ง่ายขึ้นฮะแล้วก็ทำงานสบายๆยังไงน้องๆก็ต้องเอาให้จบแล้วเขารู้ครับว่าต้อง ให้จบเวลาไหนแล้วก็ย้ายช่วงบ่ายๆก็น่าจะ สบายๆครับจะได้ไปนอนที่อ่าอีกแปลงหนึ่งครับมีที่อยู่ที่กลับที่อยู่ที่กินครับตรงนั้นฮะ ก็ของเรา ก็จะมีที่ไปอีกหลายที่ครับผมเนาะ ช่วงนี้ก็ ทำเท่าที่ทำได้แล้วก็เร่งงานเต็มที่ครับผม รับผิดชอบหน้างานให้จบครับ ทุกแปลงครับตอนนี้มีอุปสรรคทั้งหมดครับมีปัญหาเรื่องอุปสรรคเรื่องของหน้างานเรื่องดินเฉอะแฉะนี่ไม่ต้องห่วงครับเรื่องของน้ำไม่ต้องถามหาโคกครับหน้านี้แล้ว เดือนกันยาครับต้นเดือนกันยาไม่ต้องถามหาว่าตรงไหนมีไม่มีน้ำครับ ถามหาว่าสูบน้ำออกหรือยังแค่นั้นแหละครับผมเนาะกับงานของพวกเรา ต้องถามอย่างนี้ครับไม่ได้ว่าถามว่า ตรงไหนมีน้ำแปลงนั้นสวยไหมมีน้ำไหมไม่มีน้ำครับไม่ต้องถามเรื่องนี้เลยเนาะ มีแต่จะบอกว่าน้ำเยอะกว่าขนาดไหนครับ เอาน้ำออกหรือยังอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละครับ เนาะก็จะรีบไปช่วยกันปักแปลงครับวันนี้ช่วงเช้านะครับก็เลยว่ามาหาน้องก่อนครับเลยจะแวะไป ที่อีกบ่อหนึ่งครับของพวกเราอยู่กันที่ละคลองใต้ครับกับหน่วยที่หนึ่งอาจารย์เจตเรสซิ่งครับอยู่กับอาจารย์ปลั๊กครับ บ่อนั้นก็ทุลักทุเลมากครับผมเนี่ยเราจะพามาดูเนี่ยจะได้เดินไปนี่เนาะ บ่อนั้นก็ทุลักทุเลมากครับกับ อ่า เมื่อวานอาจารย์ เจตไปฉีดวัคซีนครับ ปล่อยให้ ปลั๊กสายโหดจัดการครับ ถาม อาจารย์เจตว่าว่า เละตุ้มเป๊ะครับ สงสัยไม่ได้ขุดครับไปเดินเล่นครับเดินให้ดินมันน่วมครับ วันนี้ก็ กลับมาทำการแล้วครับแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เพราะว่าไปฉีดวัคซีนมาครับ <coughs> โอ้ยตัว นี่ฮะ มันโยนมันเดินเดินอาจารย์ไม้เดินตรงนี้ไม่ได้แล้วก็ลูบไม่ได้ครับมันเลยมีปัญหาเนี่ย ยิ่งถ้าฝนตกมาอีกจบเลยครับ แต่ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกพรุ่งนี้ไม่ตก ผมว่ามาลูบสักให้ ให้สวยงามสัก ครึ่งวันก็น่าจะจบครับอีบ่อนี้ เรามาอยากทิ้งงานครับอยากให้สวยงามครับเนาะ เดี๋ยวพามาดูคลองไส้ไก่ฝั่งนี้ที่ขุดไปแล้วครับ ที่ขุดช่วงเช้าครับ โอ้ แป๊บเดียวเขาจะเที่ยงแล้วครับผม กับทีมงานสำหรับขุดโคกหนองนา เมื่อวานอาจารย์ไม้ก็ติดจ้ะหอบแล้วเนี่ยวันนี้ นี่ โอ้บรรยากาศฝนตกครับฝั่งนู้นฮะ ขอแต่ยืนได้อาจารย์มาจัดการได้หมดครับนี่ฮะ ให้ดูบ่อฝั่งนี้ครับ สวยงามครับผมเนาะ นี่ฮะ ให้ดูไม่คูลแล้วครับดูผลงานของเราด้วยครับดูรถขุดด้วยแล้วก็ดู ผลงานที่รถขุดออกไปฮะ สวยงามครับทำงานหน้าฝนครับ นี่ดูคลองไส้ไก่ครับผม เดินฝั่งไหนจะได้เห็นภาพชัดๆครับ ต้องลุยน้ำไปแล้วครับผม ไม่ว่ากันนะคลิปนี้ก็เดินแล้วก็ถือ รูปภาพอาจจะสั่นนิดนึงครับผม นี่ครับผม คลองไส้ไก่ที่เราต้องออกจากบ่อที่หนึ่งครับบ่อนี้ ออกจากบ่อนี้โค้งมาครับผมโค้งมานี่มานี่ครับ แล้วก็อ้อมมานี่ผมนี่อ้อมมานี่อ้อมมาตามมือผม แล้วก็นี่นี่ยาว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 ไปไปเจอที่รถครับผมเนาะ รถก็จะขุดจากนั้นมาถอยมาถอยมาครับถอยมาเนี่ยถอยมาเนี่ยปั้นมาเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ บรรจบอยู่ตรงนี้ผมเนาะนี่ฮะ นี่ฮะดูฝีมือขึ้นไหนแล้วนี่ โอ้โห ให้ดูฝีมืออาจารย์ปอนครับผมกับสุรัตน์ขุดโคกนะฮะ เนียบไหมครับ นี่ครับและคือเรื่องของการโอ้ย ขุดคลองไส้ไก่ขุดง่ายมากครับเพราะว่าดินมัน ดินมันอ่อนครับ ดินอ่อนแต่ไม่ใช่ดินพังครับ ดินอีกแบบหนึ่งคือเป็นดิน อ่าดินสมองหรือว่าดิน อ่า ดินร่วนปนทรายอันนั้นคือขุดแล้วพังแน่นอน แต่อันนี้ขุดแล้วไม่พังนะครับเป็นดินเหนียวชั้นบนเลยครับ เหนียวตั้งแต่บนเลยครับ เหนียวมาฮะนี่เหนียวมาเหนียวมาแล้วก็ สวยงามเลยครับผม เหนียวอย่างนี้ถือว่าสวยงามครับ ให้ดูฮะ สวยงามไหมครับ ของพวกเราก็ ความลึกอยู่ที่สองเมตรครับความกว้างอยู่ที่สามเมตรครับ ปากคลองไส้ไก่ครับออกมาเนี่ย นี่ฮะ ให้ดูนี่ นี่ สวยงามจริงๆครับผม กับฝีมืออาจารย์ปอนสายจกครับโอ้สวยงามมากครับ ผมขุดเองที่บ้านไม่ได้สวยอย่างนี้ครับผมเพราะว่า ตอนนั้นเราใช้คูโบต้ายูห้าแล้วก็ รถมันคันเล็กครับ ดึงคลองไม่ค่อยสวยเลยครับผมเนาะ เจอคันใหญ่ใส่ปีกครับ เนียนกริบเลยครับ นี่ฮะ อ๋อ นี่ครับ รูปร่างหน้าตาครับสวยงามครับ หน้าที่ตรงนี้ก็มอบให้อาจารย์มาครับเคลียริ่งแล้วครับ ก็ฝากผลงานเราด้วยนะครับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับกับ โมเดลสามไร่ครับ ตรงนี้ครับพิกัดที่บ้านหนองม่วงครับ ตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ พวกเราก็จะทำงาน แล้วก็รังสรรค์โคกหนองนากับหน้าที่ที่โดนที่ได้มอบหมายมา อย่างดีที่สุดครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนานะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ